สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับรายการเข้าครัวกับโนตินะคะ สัปดาห์นี้นะคะเรามาพร้อมคุณแม่สุดพิเศษมากๆเลยนะคะ กับคุณแม่ซาบีน่าค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณแม่รบกวนแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะซามิน่าดีมานนะคะ ก็มากับน้องเฮกเตอร์ดีมานค่ะวันนี้ครบ1 ขวบแล้วพอดีเลย
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะชวนคุณแม่มาเข้าครัวกับเมนูสุดพิเศษที่เหมาะสำหรับเด็กๆอย่างน้องเลยตั้งแต่1 ขวบขึ้นไป วันนี้เราจะทำข้าวหน้าปลาแซลมอนซอสญี่ปุ่นก็จะมีสมูทตี้ของคุณแม่นะคะ เป็นอะโวคาโดสมูทตี้เครื่องเคียงเป็นไข่ตุ๋นหมูสับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูนี้ด้วยกันนะคะ
Okay.
ก็คือเครื่องนี้สามารถทำได้ทั้งอาหารของเด็กแล้วก็อาหารผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นควรจะซื้อติดบ้านไว้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าฟังก์ชันต่างๆของเขาเนี่ยมันจะทำอะไรยังไงได้บ้าง มาชมเลยจ้า
เราจะมาแนะนำตัวเครื่องก่อนนะคะ ตัวเครื่องสีชมพูนะคะ เขาจะชื่อว่า nutribabyplus XL รุ่นนี้เนี่ยจะมีความพิเศษเขาจุได้เยอะมาก คือจะมี 3 ชั้นนะคะ แล้วก็มีทั้งฝั่งนึ่งและก็ปั่นนะคะ
Okay.
คือ2ฝั่งนี้สามารถทำงานในเวลาเดียวกันได้ คุณสามารถนึ่งไว้แล้วก็ปั่นสมูทตี้ทานรอระหว่างทำอาหารคุณน้องได้ด้วยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด 6 ฟังก์ชันเลยภายในเครื่องเดียวนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการนึ่งนะคะฆ่าเชื้อขวดนม อุ่นนมแม่ อุ่นอาหารละลายน้ำแข็ง แล้วก็คือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถทำเกี่ยวกับลูกๆเกี่ยวกับอาหารในครอบครัวได้ครบทุกฟังก์ชันเลย
อย่างนี้ทราบว่าโอเคนะ เพราะบางทีอย่างเงี้ยเราไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะ น้องบางคนนะที่อาจจะแบบเล็กกว่า1 ปีเนี่ยอาจจะต้องทานอาหารที่ยังต้องบดอยู่ แต่บางทีเราไม่สะดวกพกทั้งเครื่องนึ่งขวดนม เครื่องอุ่นนม เครื่องปั่น ก็คือ1เครื่องจบเลย สามารถทำได้หลายฟังก์ชันมากๆนะคะแม่ๆ
เยี่ยมมากเลย เพราะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าสามารถแกะล้างได้ทุกชิ้น ตัวใบพัดเนี่ยสามารถแบบว่าหมุนข้างล่างแล้วก็ดึงออกได้เลย สามารถแบบว่าล้างทำความสะอาดได้เลย
Okay.
เพราะว่าเราเจอคุณแม่หลาย ๆ คนเนี่ยมีปัญหาเรื่องล้างโถปั่นที่ไม่สะอาดที่ไม่สามารถแกะใบมีดออกได้นะคะ เครื่องนี้เนี่ยก็จะสะดวกมาก แล้วก็ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่เราแบบว่าอยากนำเสนอมากเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ปั่นอะไร แล้วน้องแบบเลือกทานเป็นอาหารที่โตไปในระดับหนึ่งแล้ว ที่แบบว่านึ่งเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
สามารถ นี่ ดึงฝั่งปั่นเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็พกไปแค่ฝั่งนึ่งได้เลย
Amazing มากทุกคนค่ะ
เลิศมากนะคะ
ก็คือไม่ต้องพกไปทั้งหมดก็ได้ อันนี้คือแอบตกใจนะ เพราะว่าเซอร์ไพรส์มากที่มันสามารถถอดออกมาได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะถอดได้ เวลาเราไปต่างจังหวัดหรือว่าต้องแบบไปค้างที่อื่นอย่างนี้นะคะ แล้วก็พกไปได้เลย แล้วก็วัสดุที่เอามาทำเนี่ยเป็น BPA free ด้วย
ก็คือเกรดฟูใช่ไหม
ใช่ค่ะ เหมาะสำหรับน้องๆด้วย แล้วก็คนรักสุขภาพก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้ ทำได้ทั้งครอบครัวเลยนะ
ใช้กันได้ยาวๆจ้า
ใช่ <laughs> สำหรับใครนะคะที่สนใจเครื่องนี้นะคะ ตามกันมาได้นะคะ มีโปรโมชั่นเด็ดมาก เฉพาะที่ ICON SIAM เท่านั้นนะคะ เราจะมีโปรโมชั่นทั้งสองเครื่องนะคะ เครื่องตัว XL จะแถมตัวนี่เลยนะคะ เป็น Baby Bowl 2ขนาดขนาด 250 แล้วก็ 180 นะคะ แล้วก็แถมช้อนด้วย เซตนี้คุ้มมากค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเซตสีเทานะคะ เป็นตัว plus นะคะ
ค่ะ
จะแถมตัวBaby Bowl 180 แล้วก็ตัวช้อน ถ้าใครสนใจนะคะตามมาได้เลยนะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องวัตถุดิบนะ เมนูวันนี้ของเรานะคะ
Okay.
ก็จะเป็นข้าวหน้าแซลมอนราดซอสญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีไข่ตุ๋นนะคะท็อปปิ้งด้วยหมูสับนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ แล้วก็จะมีเมนูสำหรับคุณแม่นะคะ ก็จะเป็นสมูทตี้อะโวคาโด banana นะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีหมูสับมีกล้วยนะคะ มีอะโวคาโดนะคะ มีซอสญี่ปุ่นซีอิ๊วขาว ตัวนี้จะเป็นต้นหอมผักชีนะคะ เอาไว้โรยหน้านะ แล้วก็มีแครอทนะคะ ที่หั่นแบบ BLW แล้วก็แบบเตาเล็กนะ แล้วก็มีไข่ด้วย เดี๋ยวเราจะถึงขั้นตอนการทำแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนเอาของทุกอย่างนะคะ ใส่ลงไปในชั้นนึ่งได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นต้องเริ่มจากเติมน้ำก่อนเนาะ
เติมน้ำดื่มนะคะ ลงในแท่นทำความร้อนนะคะ ให้เต็มพอดีแท่นเลยค่ะ
นะคะ
เหตุผลที่ต้องใช้น้ำดื่มนะคะ เพราะว่าตัวแท่นทำความร้อนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีคราบตะกรันนะคะ การใช้
Okay.
น้ำดื่มเนี่ยจะทำให้เขาเกิดคราบตะกรันช้าลงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเปิดเครื่องแล้วก็เป็นการกดการทำงานของเครื่องนะคะ ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ด้านบนค่ะ กดเปิดเครื่องได้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดโหมดนึ่งนะคะตรงนี้
หมดหนึ่งตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ พอมันขึ้นเวลาแล้วนะคะ เราจะนึ่งไว้สักประมาณ 25 นาทีนะคะ เราสามารถเลือกเวลาจากตรงนี้ได้เลยนะคะ25 นาที
ก็กดโอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็กดโอเค
แค่นี้เอง
ใช่ค่ะถ้าเวลาแบบกระพริบก็คือเครื่องกำลังทำงานเลย
ง่ายมาก น้องจอยมากเลยลูกเลอะเลยดีนะเอาเสื้อมาเปลี่ยนเมนูสมูทตี้ค่ะสาวๆ
สมูทตี้จะเป็นอะโวคาโดค่ะคุณแม่ใส่ใน ส่วนปั่นได้เลย
ก็คือใส่เท่าความหิวของคุณแม่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
และ กล้วยเหรอคะ
กล้วย ใช่
เสียงเครื่องจะดังไหมอันนี้
เดี๋ยวต้องมา
จ้า
เดี๋ยว
อร่อยเลยแล้วอะเลอะเลย บีบไปฝั่งนี้
อ่า
ไม่ต้องซดคนละค่ะทั้งนั้นอ่ะขออนุญาตชิมเลยนะคะ
อ่าชิมเลยค่ะ กินด้วยอยากชิมด้วย
เดี๋ยวของน้องก็จะเสร็จแล้วลูก
โอ้หมดขนมหมดค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เรียกคุณแม่คือขนมหมดค่ะคุณแม่
สมูทตี้นะคะ
อ่า
ของเรา